กบยาง เอส วัน
โดนดิ โดน
เอ้าโดนนี่หว่า นึกว่าไม่โดน โอ้โหนึกว่าไม่โดนครับผม
อืม
เอ้าก็นึกว่ามันไม่โดน
เขย่าเขย่าเฉยเลย
<laughs> เขย่าเขย่า ผมนึกว่าไม่โดนนะครับเมื่อกี้
ไซส์ใหญ่เลยไซส์โล
ใช้สวยอยู่ ก็ ปลานาก็จะประมาณนี้นะครับผม กัดเป็นกบยาง เอส วัน นะครับผม ตัวที่มันจะได้มันก็ได้นะครับ <laughs> นึกว่ามันไม่โดน เคาะเคาะเคาะไปเคาะมามันกัดแล้ววิ่งวิ่งกระชากวิ่งไปนู่น ตีใบไม้เดียวนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยครับกับไปดิวตีน้ำดังนะครับผม เอส วัน ตัวแรกของวันนี้นะครับผม โอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกบยาง เอส วัน บายนานัทโคราชาครับผมสุดยอดครับ ยาง เอส วัน นะครับผม น้ำน้ำ ไม่เหล็กตามเลยวะ
จะน้ำหยุดหยุด เนี่ย <coughs> ค่อยๆล้างมา เราบอกให้ค่อยๆล้างมา
จะล่อมันเดี๋ยวมันกัด เอ้า
มันกัดเจ็บ
เนี่ยแป๊บมันลืม มันตามอยู่
เขาไม่พอแล้ว อืม
เห็นแล้วเดี๋ยวนี้พวก กินก็เยอะมาก
ใส่เบ็ดทองเหรอ ฮะ เหรอ โดน
โดน
ใหญ่
ไซส์ใหญ่ด้วย
ไปดู มันขึ้นมาเดี๋ยวหลุด
โอ้ยไซส์ใหญ่ด้วย อือหือ เป็นช่องน้ำไหลนะครับตรงนี้ โอ้ยกัดไซส์ใหญ่เลย นึกว่าไซส์เล็กนะครับผม
วิ่งย้อนด้วยนึกว่าชะโด
ครับผม
ดับไข่ ดับไข่
ไม่ดักคายเหรอ พอดียายเดินผ่านมาทักครับผม ใส่อ้วนตับนะครับตัวเนี้ย ใหญ่เลย เกิดเป็นกบยาง เอส วัน นะครับผม
เดี๋ยวตีอีก
ตรงนี้เป็นเป็นร่องน้ำไหลนะครับผมฝั่งนู้นจะเป็นคลอง ด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ จะเป็นช่อง น้ำไหลเข้านานะครับ พอดีน้ำมันเอ่อคลองขึ้นมาแล้วก็ไหลเข้านา ถ้าเป็นหมายอย่างเงี้ยโอกาสได้ตัวสูงนะครับเพราะว่ามันจะรอกินลูกปลานะครับผมตามนี้ โอเคครับผม ก็ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผมกบยาง เอส วัน บายนะนัทโคราชาครับผม โอเคครับสุดยอดครับผม
ต่อครับ